สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง Boss Garage Original วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเจ้า Castrol นะครับ Activ อาร์ เอส เอ อี ยี่สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ โฟร์ ที นะ ตัวนี้จะเป็น อ่า เขาจะบอกว่าเทคโนโลยีน้ำมันเครื่องสังเคราะห์นะ โนหนึ่งด้วยนะ เออ ดูขวดก่อน เป็นขวดสีเทานะ เขาก็จะบอกว่านี่ปกป้องอย่างต่อเนื่องตลอดสามช่วงเวลาสำคัญนะ เห็นไหมขณะเครื่องยนต์ขณะทำงานแม้แม้ดับเครื่องยนต์ แล้วก็ตั้งแต่สตาร์ทนะครับ หลักๆ เอ พี ไอ เอส เอ็น เลยนะ โอ้โห ถือว่าได้เยอะนะสำหรับน้ำมันเครื่องที่เป็นน้ำมันแร่นะ เอ่อ เจ เอ เอส โอ เอ็ม เอ ทู นะครับ ใส่ได้ทั้งคลัตช์เปียกคลัตช์แห้ง มีทอพอเรียบร้อยจำนวน ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับ อืม ฝาสีแดง ขวดสีเทา ส่วนใหญ่แล้วลักษณะนี้เขาจะใช้กับน้ำมันแร่นะครับ ขวดสีเทานะ สังเกตนะหลายๆแบรนด์นะครับ แล้วก็ถ้าขยับมาก็จะเป็นแบบ อ่า ขวด ของ Castrol นี่จะเป็นขวดสีเหลืองนะครับ เป็นกึ่งสังเคราะห์นะ แล้วก็เป็นขวดสีดำนะครับ ก็คือเป็นตัวสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนั้นนะ คล้ายๆกับ Idemitsu เหมือนกันนะครับ คือแบบหมายถึงว่าสีภาชนะนะครับ มีจริงๆอ่ะผมก็ไม่ได้อยากจะใช้นะครับ ผมผมไม่ได้มองน้ำมันแร่อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเออ พอซื้อมาลองใช้นะครับ ใช้ไปครั้งหนึ่งนะครับ แล้วครั้งที่สองเนี่ย ก็ว่าจะใส่ต่อแต่ก็ขอรีวิวก่อนละกันนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆในช่องนะครับ หรือผู้ติดตามเนี่ยนะครับ เขาถามว่าอ่า Castrol Activ เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย เออ ตัวตัวที่ใช้อยู่นะครับ นี่เอ้ย ตรงนี้เขามีสกรีนด้วยนะ ถ้าบิดออกมันก็จะขาดออกจากกันนะครับ เออ ถือว่าปรับแพ็กเกจได้ดีนะครับ ปรับแพ็กเกจปรับมาตรฐาน ผมก็เลยรีบใช้นะครับ เพราะว่าน้ำมันแร่เนี่ย อายุการใช้งานมันไม่เกิน สี่พัน นะครับ ก็คือใช้แป๊บเดียวก็ถึงละนะ ก็ใช้ใช้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็มารีวิวนะ เพราะว่าครั้งที่สองยังไม่ทันได้เติมเนี่ย ขวดยังนี่อยู่เลย ซื้อมาสองขวดนะครับ ก็ลองดูครับ มันมันไม่ได้แพงด้วยนะ เอ่อเขาขอมาก็จัดไปนะ เข้าเรื่องกัน อ่า ตัวเนี้ยความหนืดตัวหน้าเนี่ยจะเยอะนะครับ ตัวหลังก็บางรุ่นก็กำหนด สามสิบ บางรุ่นก็กำหนด สี่สิบ นะครับ แต่ สี่สิบ เนี่ยจะเหมือนใส่ง่ายนะครับ ใส่ง่าย คือซื้อมาแล้วใส่รถได้หลายรุ่นนะครับ ไม่แน่ใจว่ามี สามสิบ หรือเปล่านะครับ ต้องไปเช็คดูนะ ผมไม่แน่ใจ เพราะเพราะในช่องจะใช้มาตรฐาน สี่สิบ เป็นหลักไง เพราะว่าถ้า สามสิบ เนี่ยมันเฉพาะ Honda ใช่ไหม แต่ถ้า สี่สิบ มันจะได้ Yamaha Suzuki Kawa นะครับด้วยนะครับค่า clearance พวกนี้จะอยู่ที่ สี่สิบ กันนะแต่มี Honda เจ้าเดียว สามสิบ ถ้าผมไปใส่แต่ สามสิบ เดี๋ยวพอ สี่สิบ มามันจะเทียบกันยากนะครับ ประมาณนี้นะ คือ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะตัวน้ำมันเครื่องที่เป็นน้ำมันแร่เกรดมันจะค่อนข้างต่ำนะครับอ่ามันก็จะตัวหน้ามันก็จะค่อนข้างเยอะด้วย เพราะว่าถ้า ตัวหน้าน้อยเนี่ยมันก็บ่งบอกถึง คุณภาพน้ำมันเครื่องได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะใสนะ ถ้ามันขุ่นมากมันก็จะหนืดด้วยนะครับ ฟิล์มมันจะสู้ตัวใสไม่ได้คือคือใน ในการใช้งานแล้วก็ทางด้านมูลค่าของ ของราคาด้วยนะครับเนี่ย สังเกตได้เลยน้ำมันแร่จะตัวหน้าจะส่วนใหญ่จะยี่สิบนะครับน้อยน้อยตัวมากที่จะเป็นศูนย์เป็นห้านะครับหรือเป็นสิบนะอืม แต่ตัวนี้ก็ มีเทคโนโลยีสังเคราะห์นะครับแต่ไม่ใช่น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์นะครับมันเป็นน้ำมันแร่นะครับคือตัวนี้จะเป็นกรุ๊ปสองนะครับกรุ๊ปสอง นะ หลักๆจะเป็นกรุ๊ปสองนะครับ อาจจะมีหนึ่งปนนิดหน่อยนะครับแต่หลักๆเนี่ยจะเป็นตัวกรุ๊ปสองนะครับเพราะว่า เขาก็ลงทุนประมาณนึงนะได้มาตรฐาน เอส เอ็น เลยนะครับเป็นน้ำมันแร่ที่ ผมว่า ถ้าเทียบน้ำมันแร่ในตลาดตอนนี้ผมว่า Castrol น่าจะ ตัวตึงเลยนะครับเพราะว่ามาตรฐานเขาสูงมากเลยดูดิ คือมาตรฐาน เอ็ม เอ ทู เลยนะ เอส เอ็น โอ้โหสุดจริงๆนะ ก็ไม่ได้ผิดหวังนะผมบอกใบล่วงหน้าเลยไม่ได้ผิดหวัง นะจากการใช้งานนะครับ คือตัวนี้อายุการใช้งานอยู่ที่ สามพัน ถึง สี่พัน กิโลเมตรนะครับสำหรับน้ำมันแร่นะครับ แต่ถ้ารถใครเก่าหรือมีปัญหากินน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยสัก สองพัน ก็อาจจะเปลี่ยนถ่ายนะครับสักครึ่งนึงอะนะครับหรือว่าตรวจสอบระดับน้ำมันเครื่องถ้าขาดให้เติมเพิ่มจนถึงระยะเปลี่ยนถ่ายก็ได้นะครับ สี่พัน อย่างเงี้ยแต่ถ้าบางคนเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับเขาจะหารสองแล้วก็ถ่ายทิ้งก็ได้นะครับเพราะว่ารถมันไม่สมบูรณ์ไงมันจะอาจจะมีอาการกินน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องขาดน้ำมันเครื่องพร่องนะครับน้ำมันเครื่องหายต่างๆนานา นะความร้อน หลายๆอย่างนะครับอืม อ่าแหวนหลวม อ่าแล้วก็ซีลยาง บวมขาด เสื่อมแข็ง มันก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้น้ำมันเครื่องหายได้เหมือนกันนะเออ คือผมแนะนำทุก ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรก็เช็คระดับน้ำมันเครื่องซะหน่อยนะเพื่อป้องกันการขาดหายอืม ตัวนี้นะครับ เขาก็เป็นเทคโนโลยีของเขานะเห็นปะเขาก็จะใช้เทคโนโลยีเข้ามา อ่าเป็นประมาณสองปนหนึ่งนิดหน่อยนะ สองกับหนึ่งเนี่ยมันจะมีข้อแตกต่างอยู่นะครับสองจะปกป้องได้ดีกว่านะเออโมเลกุลมันจะถูกเขาเรียกว่า ผ่านการสังเคราะห์มานะครับจาก น้ำมันแร่กรุ๊ปหนึ่งธรรมดาที่ไม่ได้สังเคราะห์เลยโมเลกุลมันก็จะเล็กๆใหญ่ๆนะครับการปกป้องมันก็จะไม่ดีนะ อันนี้เขาก็ใช้เทคโนโลยีสังเคราะห์ก็เลยผมก็เลยบอกว่ามันเป็นสองบวกหนึ่งนะประมาณนี้นะครับ อืม จากที่ผมใช้นะครับใช้งานระยะทาง ประมาณ สามพันสี่ร้อย กิโลเมตรนะครับยังไม่ถึง สี่พัน หรอกแต่ว่า ก็ รีวิวได้แล้วล่ะนะครับ สามพัน กว่านะครับ อ่าจากการใช้งาน สามพัน ประมาณ สามพันสี่ร้อย สามพันห้าร้อย กิโลเมตรประมาณเนี้ยนะครับอืม น้ำมันเครื่องนะครับ ค่อนข้าง เสถียรนะเออถือว่าทำงานเสถียรดีประมาณนึงเลยนะครับการเข้าเกียร์ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับทำได้ดีไม่ มันมันดีเกินคาดสำหรับน้ำมันแร่นะครับคือการเข้าเกียร์เนี่ยก็รู้สึกว่า มีความ แน่นนะครับเวลากดเกียร์เนี่ยมีความแน่นดีนะเออ จับจับคลัตช์ได้ดีอะประมาณนั้นเออมีความแน่นอยู่นะ แล้วก็ ความ smooth เนี่ย ผมก็ว่ามันโอเคนะความต่อเนื่องของน้ำมันเครื่องเนี่ยเออถือว่าตอนร้อนตอนเย็นรักษาอุณหภูมิแบบได้คงที่ดีประมาณนึงเลยนะครับประมาณนึงนะไม่ได้แบบดีเวอร์นะคือมันก็ดีในราคาของมันนะครับ แล้วก็ อัตราการระเหย ค่อนข้างสูงนะครับอัตราการระเหยสูงอันนี้ต้องระวังนะครับน้ำมันเครื่องแห้งนะครับคือ ถึงผมจะบอกว่าน้ำมันแร่พื้นฐานใช้ได้ สามถึงสี่พัน กิโลเมตรแต่ว่าต้องเช็คระดับน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ Castrol เนี่ยถือว่าเป็นน้ำมันเครื่องที่ มันระเหยเยอะนะครับต้องระวังด้วยขนาดตัวพี่มันก็ยังระเหยนะครับตัวมันเองเนี่ย มันก็ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องอัตราการระเหยเนาะเออ feeling ก่อนสตาร์ทนะครับเป็นน้ำมันเครื่องที่ไหลเร็วนะครับไหลเร็วต่อเนื่องนะครับแล้วก็ อุณหภูมิขนาดใช้งานปกติเนี่ยน้ำมันก็ยังลื่นไหลอยู่นะครับแต่ว่ามันก็จะมีตื้อหน่อยๆนะถ้ามันใช้งานแบบ ต่อเนื่องนานๆนะครับมันก็จะเหมือนกับว่าเอ๊ะมันน่าจะลื่นได้มากกว่านี้นะเออแต่ว่ามันมันก็ยังมีแบบ นิดนึงนะครับที่มันแบบรู้สึกว่ามันน่าจะไปได้มากกว่านี้นะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับมันเป็นตัวเริ่มต้นนะ คือถ้าใช้งานปกติ ก็โอเคนะครับขับไรเดอร์ได้ไหมขับได้ครับพวก Messenger Rider อย่างเงี้ยใช้ได้ครับอืมแต่ว่าก็ ไม่เกิน สี่พัน กิโลเมตรเพื่อนๆก็ต้องถ่ายนะครับทุกคนก็ต้องถ่ายนะครับ อ่าสมาชิกในช่องรับชมก็ย้ำนะครับว่า เควรตรวจสอบระดับน้ำมันเครื่อง นะมันใช้ได้นะครับแต่ว่ารถแต่ละคันมันสมบูรณ์ไม่เท่ากันผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาด่าผมอีก นะ ก็ตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับเป็น feel ไหลเร็ว ไหลลื่นต่อเนื่องนะครับเข้าเกียร์ถือว่าแน่นๆนะแน่นๆความเสถียรค่อนข้างดีนะครับอัตราการระเหยสูงนะครับ ต้องระวังนะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะอัตราการระเหยเนี่ยถือว่าเยอะนะครับ <laughs> ต้องต้องระวังด้วยอย่างที่ผมบอกอ่ะการชะล้างอ่ะการชะล้างก็ถือว่าทำได้ดีนะค่อนข้างที่จะดำประมาณนึงนะเออดำประมาณนึงเลยคือชะล้างคราบเขม่าได้ดีนะครับ คือไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่เรื่องเรื่อง การใช้งานนะครับผม ให้ระมัดระวังอย่างเดียวเรื่องน้ำมันเครื่อง มันจะระเหยสูงนะครับอ่าแค่นั้นแค่นั้นเลยตัวนี้นะครับ ก็ ใครสงสัยอะไร อยากเปรียบเทียบตัวไหนก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะตอบให้ว่า อ่าสำหรับผม ถ้าคุณเลือกตัวนี้กับตัวนี้เป็นผมผมเลือกตัวไหนอย่างเงี้ยก็คือ ถามได้นะครับอืม งบประมาณแต่ละคนไม่เท่ากันผมเข้าใจนะครับผมจึงรีวิวหลายตัวหลายอย่างหลายไซส์หลายขนาด หลายราคานะครับให้ให้ได้รับชมกันนะครับผมเข้าใจแล้วก็รถแต่ละคน มันไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นน้ำมันเครื่องที่เหมาะสมมันก็จะต่างกันนะครับอย่างเช่น รถตลาดอย่าง Honda Wave อย่างเงี้ยนะครับมันไม่จำเป็นต้องไปใส่ลิตรแพงๆก็ได้นะครับ ใส่แค่กึ่งสังเคราะห์ก็เหมาะสมของมันแล้วปกป้องได้ดีของมันแล้วดึงสมรรถนะได้ของมันแล้วแต่ถ้า เงินเหลือ hardcore หน่อยอาจจะขยับมาสังเคราะห์ร้อยแต่ก็ไม่ต้องเป็นร้อยพิเศษไม่ต้องร้อยตัวท็อปก็ได้นะครับอืมอันนี้หลายราคา แล้วก็น้ำมันเครื่องหลายตัวก็ทำตลาดได้บ้างทำตลาดยังไม่ได้บ้างราคามันก็จะโอเวอร์บ้างราคาเหมาะสมบ้างนะครับ ก็สามารถถามผมได้นะครับว่าตัวไหนน่าใช้แล้วก็ ตัวนี้น่าใช้ไหมลองถามดูแต่ถ้าถามลอยๆมาผมก็ตอบยากนะครับ หยิบมาเป็นตัวแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ